ตีสาม ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าสยองขวัญตอนตีสามใช่ไหม คืนนั้นฉันได้ยินเสียงแปลกๆ จากในสวน กริก กริก เหมือนคนลับมีด ใจเต้นตุ้มต่อม แอบมองออกไป เห็นเงาตะคุ่มคุ่มกำลังทำอะไรบางอย่างใต้ต้นมะม่วง ค่อยๆ แอบย่องออกไปดูใกล้ๆ แทบช็อก ที่แท้เป็นคุณลุงข้างบ้านกำลังลับมีดพร้าแก่อยู่ เพื่อพรุ่งนี้เช้าจะมาตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนเราให้ แกบอกว่าเห็นกิ่งมันยื่นล้ำเข้าไปในบ้านเราเยอะแล้ว เกรงใจ แม่เกือบไปแล้ว แต่ก็ทำให้รู้ว่า บางครั้งเสียงที่น่ากลัวอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้นะ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเสียงปริศนาตอนกลางคืนไหม แล้วเสียงนั้นคืออะไรกันแน่ ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ